สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำ Toyota Hilux Tiger นะคะ เป็นรุ่นปี 04 ค่ะทุกท่าน D4D นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 cc commonreal ค่ะทุกท่าน คันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะคะ รถสวยครบสมบูรณ์เลยนะคะ มาพร้อมคอกสแตนเลสค่ะ รถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาคันนี้นะคะ 169,000 บาทค่ะทุกท่าน สภาพตามในรูปนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะทุกท่าน รถสวยพร้อมใช้นะคะ สมบูรณ์ค่ะ ขับขี่ดีนะคะ วิ่งทางใกล้ทางไกลสบายนะคะ สนใจดูรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อดูรถได้ที่งามวงวานนะคะ ถ้าต้องการขอข้อมูลเพิ่มเติมเน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ทุกท่านไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ